ไอ้ตรงหัวมุมนะเสร็จแล้วก็ลงค่ะไปไอศกรีมใครนี่กินมาโชว์ไอศกรีมใครนี่กินมาโชว์
え、待って、エビみたいな。
ถ่ายหัวมุมให้ก่อนไงถ่ายไปถ่ายวิวกันนะลูกมานี่ไม่กินมานี่ไม่เก่งไอ้เด้ไอศกรีมไหนแน่ここあるよ、アイスクリーム。เดี๋ยวซื้อไอศกรีมให้เจ้าแสบก่อนนะคะโดจิเอรันเด้ป้าป้าไอศกรีมไม่เก๋ไอเด้いいや、しょうがないや。はい、ミキ選んで、パパ。細かいあるあるある、こっちこっち。สี่ร้อยนะคะ ประมาณあるสี่ร้อยเยนก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะไอศกรีมเจ้าแสบอยากกินนะคะป้าป้านั่นนี่ลงไปเตะก็ได้はい。ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นหอคอยกันนะคะ นี่ทางขึ้นหอคอยค่ะ และทางข้ามสะพานนะคะ ระหว่างเข้ามาในเกาะนะนี่ค่ะสะพานนี้นะคะมีคุณยายเอาคือสวยๆมาฝากนะคะกี้วะกี้ก็จี้เหรอเจ้าตัวมาเตะนี่นะคะนี่นะทะเลนะคะนี่สะพานจากทางโน้นนะคะ ที่เรามาเมื่อกี้นะรถจะวิ่งทางโน้นมาถึงตรงนี้นะคะนี่ค่ะสะพานข้ามมาในเกาะนะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสะพานข้ามมาเกาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปบนเกาะขึ้นไปหอคอยนะคะโอเคอีกเวก
だから上行く。上から下から行く。
下行くの？あそこ入れる？パパ。パパ疲れたら座って待ってる？一緒行く？下。じゃあ。
そこまででしょ。
ชาตรงนี้กับแม่เยอะนิ่มได้แล้วลูก เมื่อกี้แม่มีก็จะขึ้นนะ ร้อนนะคะ โอ้โห แดด แดดร้อนมาก ฝนจะตกเนาะไม่ตกแน่ๆเลย นี่ค่ะ มิกกี้ไอเด้あそこ行って。ミッキーおいで。ว้าวเจ็ตสกี โอ้
แล้วก็หันป้าก็จะได้โทรหากันได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
もう。
เอาโทรศัพท์ไปให้ไปหาเอาเสียงน้อยไปหาเอาที่ไปแจ้งไปลูกอย่ามาส่องหน้าแม่เต็มๆนี่นะ
お母さん。お母さん。ミキのアイス触れちゃった。
เออไม่มีแล้วลูก
ของนี่ของเปิ้ล
เออฮะ
ねえお母さん、ミキのアイスクリーム触れちゃった。
ไปยังไม่ทายก็เลย
แล้วก็
ミキのアイスクリーム触れちゃった。
คนพ่นไม่ทายก็เลยคนหา
もういいや、また。
ไม่ทายก็เลยไปจะหาโทรศัพท์เครื่องแล้วไง
何こんなちょっといいや、しょうがない。あとでもう一回買うね。
アイスクリーム触れちゃった。
<laughs> パパ、アイスクリームร่วงตรงนั้นเลย ไอศกรีมเจ้าแสบ
โอเคแม่
ร่วงกองอยู่ตรง
แม่
เอาน้ำฮอตเปิ่นดีครับป้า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 
นี่จะนอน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 
ป้าป้าก็ก็ โอมิจิ เดี๋ยวล้างให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ เก้เก้เดี๋ยวเขาบอกอ่ะอ่ะ อันนี้เอาเอากระดาษมาเอากระดาษเปียกมาลูก
わかんない。
あ、あそこ洗うじゃないの？ちょっと待って。กี้เอาไม้มาก่อนちょっとちょっとちょっとダメ、靴ダメ。うん。ที่แห้งๆนี่หรออ่ะ
え
大丈夫よ。ไอศครีมจะแสบนะอ่ะเอาน้ำล้างบอกป้าป้าโอมิจิ โอมิจิยัดเตそう、もっともっとやって。強くしないと取れないよ。โอเคนะคะ ไอศครีมเจ้าแสบนะดูสิไปร่วงหมดเลย เนี่ยเท汚れないであの。
これ何虫？
え？
ไป 上行くよ。
何？何？お母さんどうしたの？
ไป กี้ชาร์จแบตให้แม่นะคะ ไป โอเคนะคะ เราจะพาขึ้นหอคอยกันนะคะ นี่ค่ะหอคอยอยู่ข้างบนค่ะโอ้ยเดนมิกิ นี่ค่ะ ทางขึ้นหอคอยค่ะ หอคอยบนเกาะนะ นี่เกาะ เอโนชิมะนะคะ นี่ค่ะ คุณตากับคุณหลาน มากันแล้วนะคะ
楽しめたか。
จะไปขึ้นเกาะกันนะคะ เย้กี้ขึ้นไล่สดหรือยังลูก ยังขึ้นไล่สด เอาขึ้นไล่สดขึ้นเอโนชิมะ นี่ถ่ายคลิปอยู่กันลูก อ๋อถ่ายคลิปแล้วก็ขึ้นเลยเลย ที่หอ
お腹すいた。
早く行って、暑い。
じゃあアイスクリーム買いに行こう。
ฮะあ、ここあるよ。ちょっと待って。เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ลูกแม่จะแวะซื้อให้เจ้าแสบก่อน นี่ละเดี๋ยวแม่แวะซื้อก่อนเด้อเจ้าตัวมาเตะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เจ้าแสบเอาไอศครีมไปล่วงนะคะเดี๋ยวขอซื้อให้นางใหม่นะคะ นี่ค่ะ